สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรใจผูกพันทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายน ปีคศ 2021 นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการอยากจะให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ซึ่งปรากฏอยู่ในหนังสือมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 9 ถึงข้อ 11 เราจะอ่านไปพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้ และขอทรงยกบาปผิดของพวกข้าพระองค์เหมือนพวกข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ และขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้าย เพราะว่าถ้าพวกท่านให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านด้วย แต่ถ้าพวกท่านไม่ให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านเหมือนกัน นี่เป็นคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วก็เรามีเพลงหนึ่งที่เราจะร้องแล้วก็ใคร่ครวญนะคะ อยากให้พวกเราได้หลับตาแล้วก็ร้องเพลงคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะคะพระบิดาให้เราเรียกพระเจ้าของเราพระบิดา
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
ให้แผ่นดินของพระองค์
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านี้
อาเมนอาเมนค่ะ
อาเมน อา เมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์
ให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
ครั้งสุดท้ายค่ะ
ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุด ขอบคุณพระองค์ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางพวกเราทุกคน ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ ชั่วนิจนิรันดร์พระบิดาเจ้าข้าพวกเราทุกคนเข้ามาเฝ้าพระองค์ ในบ่ายวันนี้ เราอยากที่จะเข้าใกล้พระองค์เราอยากที่จะฟังเสียงของพระองค์ซึ่งจะตรัสผ่านทางบทเพลง ทางพระวจนะและก็ทาง ถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะแล้วก็ผู้รับใช้ของพระองค์มายังพวกเราขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราในเวลาต่อไปนี้ที่เราจะ เข้าใกล้พระองค์ ที่เราจะได้ชื่นชมในความงามของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าเราฝากต่อไป <coughs> ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องคะ เราต้องขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าสถานการณ์ของเดือนกันยายนนี้ดูเหมือน จะดีขึ้นถึงแม้ว่าเราจะมีตัวเลขคนซึ่งเป็น ผู้ติดเชื้อก็ตามแต่ว่าตัวเลขก็ดูเหมือนว่าจะไม่เพิ่มขึ้น มีจำนวนคนซึ่งหายป่วยกลับไปที่บ้านมากขึ้น ในประสบการณ์เหล่านี้ที่เราพบ คิดว่าเป็นสิ่งซึ่งกระทบกับชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นการป่วยด้วยโรคโควิด ที่ตัวเราเองนะคะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของเราหรือเป็นคนข้างตัวของเรา สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากสถานการณ์โควิด ก็คือ เรามีความมั่นใจในพระเจ้าของเรานะคะพระเจ้าของเราทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงดูแล ทรงห่วงใยในชีวิตของเรา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักของมั่นคงของพระองค์ ดังในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อที่9ที่บอกว่า ฉะนั้นจงทราบเถิดว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าซื่อสัตย์ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์และรักษาบัญญัติของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน มีเพลงบทหนึ่ง ที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยความมั่นใจนะคะว่าพระองค์ พระบิดาของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อนะคะ พระเจ้าของเราทรงสัตย์ซื่อค่ะ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาชาวคำพันพวน ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์
เราร้องข้อที่2นะคะ
ฤดูเวลา ไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดาราตะวันจันทร พามรปักษา ข้านาป่าไม้ใหญ่น้อยรวมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงรักเมตตา
พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยกโทษให้เราด้วยนะคะ
พระเจ้าทรงยกโทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิตอยู่ไกลทรงช่วยแนะนำ คำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะนับได้
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์
เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้สัตย์ซื่อนะคะเราจะไม่กลัวแม้ว่าจะเกิดความทุกข์ลำบากดังใดเกิดขึ้นกับเรานะคะเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยเรานะคะเราจะร้องในเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
แม้ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นแก่ท่านเมื่อใด มีภาระหนักมากท่านคิดว่าแบกไม่ไหว หันมานับพระพรย้อนดูนับทีละอัน แปลกแต่จริงแน่และพระเจ้าทรงโปรดช่วยท่าน
นับพระพร
นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทานเวลาท่านต่อสู้จะเป็นการเล็กหรือใหญ่ อย่าระอาใจพระผู้เป็นเจ้าอยู่ไกล จงนับดูพระพรพระทูตสวรรค์ป้องกัน ช่วยเราลองดวงจิตท่านจนตลอดสิ้นกาล
นับพระพร
นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน
หลายคนในอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะคงได้มีโอกาสนับพระพรนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพรเล็กน้อยซึ่งพระองค์ทรงทำในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็น ของขวัญนะคะบางคนได้ของขวัญนะคะเป็นสมาชิกคนใหม่ในครอบครัวบางคนได้รับเงินเดือนนะคะได้รับการเลื่อนขั้นเดือนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าให้เรามั่นใจนะคะนอกจากพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราในทุกเวลาแล้วพระองค์ยังเป็นพระเจ้าผู้ทรง เลี้ยงดูพระองค์ทรงเป็นพระผู้เลี้ยง ดังใน หนังสือสดุดีบทที่ 23 กษัตริย์ดาวิดได้เขียนบทเพลงสดุดีซึ่งมาจากประสบการณ์ของท่านที่มีอย่างยาวนานกับพระเจ้าบอกว่า พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ ดังเพลงที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเพลงนี้นะคะ พระเจ้าเป็น พระผู้ทรงเลี้ยงดูค่ะ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์
พระเจ้าจะนำเราไปค่ะ
พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด หากเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
เพราะพระเจ้า ทรงนำเราทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอไป ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6-7 บอกเราว่า ดังนั้นอย่าให้เรากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่ง โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ เราจะนมัสการเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ด้วยความเข้าใจถึงความหมายของเพลงนี้ที่บอกว่าอย่าให้เราทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่ขอให้เราฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยการอธิษฐานวิงวอนและการขอบพระคุณนะคะ ร้องด้วยกันค่ะ พระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังของเราค่ะ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา
ข้าเผชิญทุกสิ่ง
ข้าเผชิญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าเผชิญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ข้าเผชิญทุกสิ่งอีกครั้งค่ะ
ข้าเผชิญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าเผชิญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ข้ายินดี
ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ข ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง อยู่เคียงข้างเรา พระองค์เป็นผู้ที่ทรงนำพาเราในการที่จะเผชิญทุกๆอย่าง พระบิดาเจ้าข้าอย่าให้เราได้กังวลด้วยสิ่งใดๆในชีวิตของเราในปัญหาที่เกิดขึ้นในโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่รอบตัวเราในสภาพเศรษฐกิจที่รุมล้อม พระบิดาเจ้าข้าเพราะว่าเราสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งได้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงสอนเราที่เราจะนำทุกๆอย่างที่เป็นความกังวลใจมาเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยการอธิษฐานทูลขอการวิงวอนและการขอบพระคุณพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ที่จะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางกับเราและก็ทรงนำพาในการนมัสการรวมทั้งการฟังพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ด้วยฝากเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน